ท่าที่หนึ่ง No Spin Combat Style ท่านี้จะจับแบบใช้แทงและใช้ขว้าง ในท่าเดียวกันนะครับ คือไม่ใช้นิ้วชี้ทาบที่สันมีดเหมือนที่จะจับกันทั่วไปนะครับ แต่ก็สามารถขว้างได้แบบท่า No Spin ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับสำหรับ การขว้างแบบนี้นะครับ ต่อไปท่าที่สอง Half Spin การขว้างแบบหมุนครึ่งรอบนะครับ จับปลายมีดและขว้าง หมุนครึ่งรอบ ให้ไปติดที่เป้านะครับ แบบนี้ครับ การขว้างแบบ Half Spin นี่มือใหม่ก็จะฝึกขว้างได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปท่าที่สาม มีดขว้างสไตล์ Combat Combat Knife Throwing ขว้างในลักษณะ full spin หมุนหนึ่งรอบนะครับ ขว้างให้มีดหมุนหนึ่งรอบและไปปักที่เป้านะครับ จับด้ามขว้างไปให้มีดหมุนหนึ่งรอบ เรียบร้อยครับ ลักษณะการขว้างแบบนี้ก็ทำให้มีด มีแรงเฉื่อยแรงส่งจากการหมุนนะครับทำให้มีด ปักค่อนข้างแรงทีเดียวครับ ปักได้ลึกเลยครับ ต่อไปท่าที่สี่ backhand half spin ก็ ขว้างแบบ half spin นะครับเพียงแต่ ย้ายไปขว้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือ backhand นั่นเองครับ ต่อไปท่าที่ห้า side underhand ลอดแขน side ก็คือหันข้างให้เป้านะครับ underhand ก็คือขว้างจาก ข้างล่างนะครับขว้างจากข้างล่างไปหาเป้านะครับ ลอดแขนนะครับยกแขนขึ้นมาลักษณะก็เหมือนคล้ายๆในภาพเนี่ยนะครับ ซึ่งผมว่าถ้ามันเรียกยากผมว่าเรียกท่าจังโก้ น่าจะเรียกง่ายกว่านะครับ มีดก็พุ่งได้ตรงดีนะครับ ต่อไป ท่าที่หก Reverse Grip No Spin เป็นการ ขว้างแบบปลายมีดชี้ลงนะครับ No Spin ก็คือไม่หมุนนะครับ ท่านี้ก็จัดเป็นท่า Combat Tactical นะครับ เพราะว่าสามารถใช้แทงและใช้ขว้างได้ในท่าเดียวกันเลยครับ มีดที่ใช้ในคลิปนี้ สำหรับอันแรกนี่ก็ทำมาจากประแจ ขันน็อตเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอามา ใช้ทำมีดขว้าง และตัวนี้ก็ทำคะแนนได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีเลย ส่วนอันที่สองนี่ จะเป็นมีดสไตล์แอโร่นะครับ อันนี้เป็นมีดขว้างเต็มตัว ทำคะแนนได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะขว้าง หมุนไม่หมุนนะครับ ได้หมดนะครับ ประทับตา ThaiCombat ที่ตัวมีดนะครับ สำหรับ เล่มสุดท้ายนี่ก็ Combat Style นะครับ เป็นการประสานระหว่างมีดจริงกับมีดขว้างเข้าด้วยกันนะครับ เวลาฝึกนี่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังใช้มีดจริงอยู่นะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเผื่อมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ